พื้นพื้นบ้านเนาะ
โอ้แต่ว่าแต่ได้อันนี้มานี่มีขวาก็ว่าเห็นนี่ โอ้ไปไปไปใช้อยู่ใช้บุ ได้
ผมผมนะ ผมผมเลยเฮีย
มีขอขอไปแล้วมา
ไปเนี่ย ไปแล้วดิน
โอ้
ไปแล้วดิ
เอา ขาเสียโลกแล้ว
ก็ผมมันนี่จักสิวาง้ไงแล้วเด้อ
โอ ยขี่แฮกขี่แฮก เขาพูดดังเต็มเต็มมาก
เขาต้องเอาผ้าขี้ริ้วพันตับ
เอ้ย
โอ้ยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้จะว่าคุณ มาได้เนี่ย เนาะ อืม
เป็นขี้เพี้ยอันดีบ่หวานบ่ขมบ่
หมดตอนนั้นทั้งผม
บ่ผู้ใดสมาบ่ขม
เมื่อเท่านั้น สีเท่าว่าพวกผมนั่น
ได้การแล้ว
ว้ายไปนั่งอันนี้